ครับวันนี้เรามาดูเครื่องชงกาแฟนะครับผม เรามาดูระบบข้างในเขาดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์โดยรวมก็จะมีนี่แหละครับ ที่ ถ้วยใส่สำหรับใส่กาแฟครับผม ภายในถ้วยก็จะมี ระบบแรงดันนะครับ คือถ้าแรงดันไม่พอก็จะไม่สามารถจะดันเอาน้ำกาแฟ ไหลผ่าน ออกไปสู่แก้วได้นะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีนะก็พ่นไอร้อนนะครับ แล้วก็ ตีฟองนมนะครับ เป็นการพ่นไอความร้อนเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็มี เปิด น้ำร้อนกาแฟรุ่นนี้จะเป็นแมนนวลครับ ก็คือ จะสั่งปิดเปิดด้วยแมนนวลครับ ครับมาดูโครงสร้างภายในนะครับ นี่ก็จะมีสวิตช์ power ครับ on off แล้วก็นี่ผมรื้อมาแล้วนะครับ ก็ เรามาดูการทำงานนะครับ การทำงานโดยหลักก็จะมีน้ำ เข้าตรงนี้ครับ ก็จะมีถังน้ำอยู่ แล้วก็มีน้ำเข้า ตัวนี้จะเป็นปั๊ม น้ำแรงดันสูงนะครับ หลังจากปั๊มน้ำเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมาที่หม้อต้มนะครับ หม้อต้มก็จะทำงานโดย ผ่านการ ควบคุมระบบ ความร้อนด้วย controller ครับ ตัวนี้จะเป็น Automatic Controller นะครับ ก็จะมีหน้าที่ หลักๆของเขาก็คือ เมื่อความร้อน อุณหภูมิความร้อน เริ่มต้นจากเราเปิดสวิตช์นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ หนึ่งครั้ง เขาจะสั่งให้ controller ปล่อยกระแสไฟฟ้ามาเพื่อที่จะ ต้มน้ำครับ ต้มไม่ใช่ต้มน้ำนะทำความร้อนของฮีเตอร์ ของหม้อต้มนะครับหม้อต้มก็จะร้อนพออุณหภูมิได้ตามที่เขากำหนดโดยประมาณน่าจะประมาณ 90 กว่าองศานะครับ ก็จะมีระบบตัดไฟให้ไปอยู่ใน จุดเขาเรียกว่า standby พร้อมที่จะชงกาแฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากาแฟใส่ถ้วยแล้วก็เปิด ฟังก์ชันตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนรายละเอียดภายใน สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะรู้ว่าเขาทำงานยังไงนะเรามาดูกันครับผม ก็คือเมื่อความร้อนได้ที่แล้วระบบ เซ็นเซอร์ก็จะสั่งคำสั่งไปที่ controller ว่าพร้อมทำงาน แล้ว หลังจากที่ ทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะมา ตั้ง ฟังก์ชันด้านหน้าเนี่ยครับ ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับผมก็ เลือกตามที่ต้องการนะครับส่วน ข้างในนะครับตอนนี้เรามาดูข้างในกันข้างในถ้าบางคนคิดอาจอยากจะเรียนรู้หรือซ่อมบำรุงนะครับ ก็ เมื่อความร้อนได้ที่เสร็จแล้วนะครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์กัน ความผิดพลาด นะครับก็คือถ้าร้อนมากจนเกินไปก็อาจจะมีฟิวส์ขาดอะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อส่งสัญญาณไปที่ controller ให้ตัดระบบหยุดการทำงานนะครับ ก็ เมื่อน้ำต้มเสร็จก็จะออกมานะครับน้ำ เดี๋ยวน้ำออกมาตรงนี้ครับน้ำออกมาตรงนี้ น้ำเข้าข้างล่างอะผ่านปั๊มปั๊มจะดันมาแล้วก็เมื่อผ่านความร้อนแล้วน้ำจะออกมาตรงนี้ ที่ออกมาแล้วออกมาก็จะมาเข้าระบบของ ตัว control นะครับ control ที่เราจะเลือกทางด้านหน้านี้ครับผม เราจะเลือก อะไรเขาก็จะมีสวิตช์เป็นสวิตช์ control ผ่านระบบนะครับ คือถ้าเราจะเปิดไปที่ เติมชงกาแฟนะครับระบบก็จะสั่งไฟ ให้ไปสั่งที่ controller ว่า ให้ มีการตัดต่อ ระบบไฟ ด้วย controller เพื่อให้ match กับ คำสั่งที่เราสั่งเข้าไปนะครับผม ก็อธิบายง่ายๆโดยรวมก็คือ ไม่ใช่เพียงเราบิดสวิตช์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เปิดน้ำอย่างเดียวนะครับจะมีการ เขาเรียกว่าการออกคำสั่งให้ controller ควบคุม ความร้อนของน้ำให้ได้ก็คือถ้าความร้อนไม่ได้เขาก็จะมีการ ตัดระบบ หรือเพิ่มความร้อนขึ้น คือเขาจะมีการ จ่ายกระแสไฟเพิ่มจาก controller เพื่อให้ตัวฮีตเตอร์เพิ่มความร้อนขึ้นมา ให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ประมาณ เขาเรียกอะไร option กลางๆนะครับก็จะไม่ได้ถึงขนาดจะละเอียดอะไรมากมายแต่ก็ คือได้มาตรฐานส่วนหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็น manual ซะส่วนมากนะครับผม แล้วเวลาเรา จะชงกาแฟก็จะเมื่อเราบิดสวิตช์เนี่ยการ เปลี่ยนทิศทางของน้ำก็จะผ่านท่อ เหล่านี้ออกไปนะไม่ว่าจะออกไปเรื่องของ เป่าแก้วร้อน หรือเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะก็มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ เราจะเอาใช้ไอน้ำนะครับไอความร้อนนะพ่นกับ แก้วเพื่อให้แก้วมันได้อุณหภูมิที่ร้อนเพราะกาแฟสดมันเป็นเรื่องของรสชาติและก็ ความรู้สึกกลิ่นอะไรประมาณนี้ครับผม มันถึงจะได้รสชาติกาแฟสดแล้วก็รวมไปถึงตัว ที่เรียกว่า ตีฟองเป่าฟองเป่านมใช้ไอร้อนเป่านมให้เกิดความ ฟองเป็นฟองนุ่มครับผม ผมก็เรียกไม่ค่อยจะถูก แต่ก็คือในเรื่องของการซ่อมบำรุงและหลักการของเครื่อง โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็ส่วนประกอบหลักๆก็จะมี หม้อต้มปั๊มน้ำ controller ครับผมแล้วก็ฟังก์ชันของเรื่องของ สวิตช์ control นะครับก็โดยประมาณนี้ แล้ว ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของน้ำที่จะ ไหลไปที่ ถ้วยชงกาแฟนะครับ น้ำที่จะไหลเข้าไปตรงนี้ด้านในของ ตัวด้านในเนี่ยตัวด้านในน้ำที่จะออกมาเนี่ยจะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับผม ดัน ปิดเอาไว้ครับปิดเอาไว้เพราะงั้นถ้าปั๊มไม่แรงพอ ก็จะไม่สามารถดันสปริงให้เปิดน้ำร้อนที่จะไปชงกาแฟได้นะครับเพราะว่า กาแฟสดต้องใช้ pressure หรือแรงดันน้ำที่สูงพอสมควรนะครับจะไม่เหมือนการชงกาแฟทั่วไปที่เรา เคยเจอกันมาเพราะงั้นหลักการของกาแฟสดหรือเครื่องชงกาแฟสด 1 จะมีปั๊มน้ำ แรงดันสูง 2 มีอุณหภูมิความร้อน ประมาณ 95 องศา คงที่นะครับ ก็หลักการ 2 จุดนี้จะถูกควบคุมด้วย controller นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเพียงแต่แค่จะมีเรื่อง option ของตัวคอมพิวเตอร์ control ที่สามารถกดปุ่มบังคับ สั่งการเอาไว้ได้อะไรประมาณนี้ครับผม แต่โดยหลักๆรวมๆแล้วไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับก็ ลักษณะคล้ายๆเครื่อง อะไรเครื่องทำน้ำอุ่นอาบน้ำนะครับผมก็หลักการคล้ายๆกันเพียงแค่ เพิ่มตัวปั๊มน้ำแรงดันสูงเข้ามาแล้วควบคุมด้วย controller นะครับ ถ้าได้มีความ ไม่เข้าใจหรือสงสัยอย่างไรก็ ฝากคำถามมาได้นะครับผมหรือ อยากจะ ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับพวกงานซ่อมบำรุง ผมก็ฝากเบอร์ไว้ 0961727530 ก็พูดคุยกันได้ครับ ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ จะต้องเก็บเอาไว้ครับ แบ่งปันช่วยเหลือ สำหรับผู้ที่ค้นหา เมื่อค้นหา ก็ต้องพบ ไม่พบก็ต้องหาต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบพระคุณมากครับ